แดดออกค่ะคุณ ดูสิคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย ดูค่ะ งามพี่น้อง เห็นขี้ฟ้าละมื้อนี่ หลังจากที่บ่เห็นขี้ฟ้ามานี่สองเดือน เห็นแล้วพี่น้องวันนี้เห็นขี้ฟ้านี่ขี้ฟ้าของแท้ เออ งามคัก เฮ้ยเว้ยเว้ยเบิ่งกองหิมะเลิกงานพี่น้องเลิกงานบ่ายสองจ้ะ เลิกงานเลิกงาน เลิกงานบ่ายสอง เห็นมันแดดดีก็เลย ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนทั้งบ้านเฮาก็สิว่าโอ๊ย เห็นแดดซื่อๆก็ถ่ายก็สิว่าเดะเนาะ บ่ล่ะ คนอยู่นี่มันก็ต้องการแดดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาดามนี่จั่งใดก็ได้เดะ มีแดดหรือบ่มีแดดมาดามก็มักเบิด สิย่างไปขึ้นรถเมล์เนาะค่ะเนาะ เดินไปขึ้นรถเมล์ เบิ่ง มันสูงบ่สูงหิมะน่ะมันท่วมแบบท่วมหลายแรงเนาะพี่น้องเนาะ ดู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  ท่วมเยอะมากนะคะ พาพี่น้องเล่นหิมะก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพา พาพี่น้องเล่นหิมะก่อนจ้ะ เบิ่ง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  สิจกเบิ่งหิมะก่อนเด้อเนาะ พี่น้อง ว้าพี่น้อง ว้ายพี่ จกเบิ่งหิมะพี่น้อง อี เย็นมือ ฮ้าย หุ่นอัน หลังอันหลังคาห้องเก็บของเขาเจ้า หิมะย่อยหยูดหยูดอยู่พี่น้อง ตะนายหลาย เฮาสิย่างพาไปเบิ่ง โอ้ย สอนเด้ มาเด้อผู้ใดสิเอาเฮลบูบอยมาใส่ <laughs> มาหาเฮลบูบอยมา คนละแก้วละแก้วแต่ไม่เฮา ไป ดูสิคะ บรรยากาศแดดออก นี่ ข้างในกับปราสาทพี่น้อง ข้างในเป็นปราสาทเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้บริเวณ บริเวณข้างในเนาะค่ะเนาะ บริเวณข้างใน ป่าช้าค่ะ ป่าช้านะคะ เราจะย่างไปหาป้ายรถเมล์ดีกว่า เบิ่งดูพี่น้อง งามบ่ มาดามมักมัก พู้นข้างในขาวโจกโพกอยู่ ปื้ย ตาสะออนคัก ว้ายว้ายว้าย กระเทือนนิดหน่อยนะคะ มาดามเดินค่ะ เดินเดินเดิน อันทางเฮาย่างนี่รถมันสิมาเกตออกเนาะค่ะเนาะ รถมาเกตให้คนย่างได้ค่ะ นี่เฮาสิย่างไปพี่น้อง ย่างไปหาป้ายรถเมล์ เฮ้ย พุ่นทางพุ่น ย่อยตุโละเตเละอยู่พุ่น นี่พี่น้อง นี่ในโซนนี่สิเป็น ผีปราสาททั้งหมดเลย บ้านเพิ่นเอิ้นว่าเฮาเต่าสมาเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งทางนู้นสิเป็นบ้านคนค่ะ โอมาตาโล เป็นบ้านของฉันเองอะไรประมาณนี้เนาะ เป็นแบบไม่ใช่บ้านเช่า เนี่ยค่ะ สวยเนาะ โอ้ย อันนี้ข้างใน มองเข้าไปพี่น้อง มองเข้าไป ขาวโจกโพกอยู่ เอ้า รถคันนี้คือจั่งเห็นสองสามมื้อคือบ่ไปไส พู้นน่ะหิมะโอบจนว่าบ่เห็นอิหยังแล้ว อี เบิ่ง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  เบิ่งต้นสนพี่น้อง ต้นสนเหมือนใน เหมือนในหนังที่เราเคยเบิ่งเลย เบิ่งดูเบิ่งดู อี <laughs> มักเด้ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้งกนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก อ่า เพื่อน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่มาติดตามเนาะค่ะเนาะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า